ป้าแดงคนดวงเฮง คนเฮงหวย สถิติไม่มีแผ่ว ปีนี้ของจริง ถูกหวยฟาดไป 22 งวด ในปี 64 เรื่องราวทั้งหมด เผยในรายการตีสิบเดย์ ป้าแดงถูกหวยรวยเงินล้าน คนคนนั้นที่ฉันอยากเป็น ป้าแดง หนึ่งในความฝันของเหล่านักเสี่ยงโชคทั้งหลายตีสิบเดย์จัด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เชิญป้าแดงธนวรรณสกุลเชื้อ คนดวงเฮง แขกประจำรายการตีสิบเดย์ครั้งนี้มาเยือนรายการเป็นครั้งที่ 4 แล้ว ไม่ว่าจะออกรายการกี่ครั้ง ก็ดังเป็นพลุแตกเช่นเคย เพราะสถิติความเฮงของป้าแดง ในการถูกหวยของป้าแดงนั้นไม่เคยมีแผ่วเลย และแน่นอนว่าที่ต้องเชิญมาพูดคุยกันอีกในรายการ เนื่องจากปีนี้ ปี 2564 ป้าแดงดวงเฮงอีกแล้ว กว่าทุกปี เฮงจัดหนักจัดเต็ม ใน 1 ปีมี 24 งวด ป้าแดงคนนี้ คนดวงเฮง ถูกไปแล้ว 22 งวด ถ้าหากถามถึงว่าป้าแดงนั้น ไปได้เลขเหล่านี้มาจากไหน ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเหลือเชื่อเพราะว่าจะฝันหรือจะเห็นอะไรแปลกๆ ป้าแดงก็ตีเป็นเลขได้ และแม่นยำถูกได้เกือบทุกงวด เรียกได้ว่าคนดวงดีดวงเฮงกันจริงๆ ไม่ว่าจะฝันหรือเห็นอะไรแปลกๆ ป้าแดงก็สามารถตีเป็นเลขได้ และถูกเสมอ เรียกได้ว่าป้าแดงเป็นผู้มีอิทธิพล ในด้านตัวเลขอย่างแท้จริงถึงขั้นที่กองสลากติดต่อเชิญ ไปงานนิทรรศการเกี่ยวกับตัวเลขกันเลยทีเดียว ป้าแดงดวงพาเฮง เห็นอะไรก็เป็นเลขเด็ด ป้าแดงยังเล่าถึง เคยมีแมลงวันมาให้โชค บินมาเกาะลอตเตอรี่ ไม่ไปไหน แถมแมลงวันยังทำท่าถูๆไถๆ เหมือนเน้นโชคให้ป้าแดง ต้องหยิบใบนี้และก็ถูกอีกเช่นเคย นอกจากนี้ยังเล่าถึงเหตุการณ์ชวนขำ และสิ่งแปลกๆอีกมากมาย ที่คอยให้โชคป้าแดงอย่างต่อเนื่อง ไม่มีพัก งานนี้คุณวิทยวัฒน์ขอสลับดวงให้คนที่ทั้งชีวิตไม่เคยถูกหวยหยิบลอตเตอรี่ให้ป้าแดง และให้ป้าแดง คนดวงเฮงหยิบลอตเตอรี่ให้คนที่ไม่เคยถูกหวย พร้อมเผยเลขเด็ดงวดนี้มีลุ้นแน่นอน ติดตามความสนุกที่รายการตีสิบ ขอให้ป้าแดงคนดวงเฮงมีสุขภาพที่แข็งแรง และทุกท่านโชคดี ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1 มีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากสนุก